วันนี้คุณนุ้ยอยากแข่งกับใครไม่อยากแข่งกับใคร
คือพูดตรงๆเลยนะฮะว่าใครก็ได้เพราะว่าทุกคนไม่ใช่คู่แข่งของนุ้ยฮะ
พบกับวงล้อแจ้งเกิดของเราเลยดีกว่าครับเอาเลยเอาเลยวงล้อแจ้งเกิดมาแล้วก็หมุนเลยครับ
มันต้องอย่างนี้
เปลี่ยนไม่เปลี่ยน ถ้าเปลี่ยนจะเหลือ 3,000 บาทแต่ถ้าไม่เปลี่ยนก็ชนะเขาก็ได้ 5,000 กลับไป
ถ้าชนะได้ 5,000 ถ้าเปลี่ยนเหลือ 3,000 ไม่ได้แคร์ว่าต้องเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนแต่ว่าขอ 5,000 ฮะช่วงนี้ร้อนเงิน
เอางี้ดีกว่าถ้าพี่ชนะพี่ได้ 5,000 ด้วยได้ผมไปด้วยเอาป่ะ
พูดเองนะพูดเองนะ พูดเองนะทุกคนเป็นพยานนะฮะ
เฮ้ยผมมั่นใจ
นี่เขาถ่ายทอดอยู่มีหลักฐานนะ
เห็นนุ้ยเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยเขาไม่ธรรมดานะคะเขาเป็นนักร้องเก่าลูกเคยออกอัลบั้มไหมลูกเคยมีแม่เป็นแบบว่าเป็นบอยแบนด์อะไรเงี้ยเคยเอาเป็นกรุ๊ปเงี้ย
คืออาจจะไม่ถึงขั้นอาชีพแต่ประกวดมาแล้วทุกเวทีฮะ
อ้าววันนี้คุณนุ้ยจะร้องเพลงอะไรครับ
คือวันนี้เตรียมมาหลายเพลงฮะตอนแรกว่าจะร้องไม่ใช่นางเอก แต่ว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะศิลปินเขาตายไปแล้วฮะ
ยังลูกยังเขาบอกยังไม่ตายเขาบอกถ้าเกิดเขาจะตายเขาจะเอาไปด้วย
ก็เลยว่าจะร้อง
เอาอะไรต้องมีอะไรวันนี้
ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาของพี่เอชยา
ชยา
ครับ
เฮ้ย
แล้วเจ้าของเพลงเขายังอยู่ไหมอ่ะ
เจ้าของเพลงเหมือนเขาเป็นเบาหวาน เลยไม่เอาดีกว่าร้องยากไปเลยวันนี้ตัดสินใจแล้วฮะพี่โน่
ไม่กินเผ็ด
จะร้องไม่กินเผ็ด
เอาให้ครบแล้วร้องไหมไม่กินเผ็ดร้องไหม
ไม่ร้องฮะ
เพราะอะไร
ทำไมอะลูก
ทำไมอะครับ
ทำไม พูดดีนุพูดดีนะไม่ใช่เพื่อนเล่น
เขาไม่มีเวลามาเขาต้องดูแลร้านเขา ช่วงนี้แบบคนเยอะมากผ่านไปผ่านมานี่รถจอดเต็มร้านไปหมดเลย
จอดกินอาหารเหรอ
เขาร้านเขารับฝากรถฮะ
ยังเหลือเพลงนึงไม่ว่าบอกกับลูก
เพลงอะไรฮะแม่
คนขี้เหงาอะลูกคนขี้เหงา
เอา
ร้องเลยร้องเลย
ร้องได้ไหม
เจ้าของเพลงไม่ไหวแล้วลูก
ทำไมฮะแม่
ตับแข็งแล้วลูก
แค่ไขมันเคลือบเท่านั้นไม่แข็ง
อ๋อ
แค่ไขมันเคลือบโอ้แหม
แล้วต้องลงเพลงอะไร
ร้องเพลงอะไร เห็นไหมเริ่มไปด้วยแล้ว
ร้องเพลง วันนี้มาพูดถึงเรื่องวินมอเตอร์ไซค์แล้วก็เลยตัดสินใจเลือกเพลงนี้มาฮะ อยากให้รู้ว่าเหงาฮะ
โอ้โห ของพี่เจ
เกี่ยวอะไรกับวินมอเตอร์ไซค์อ่ะ
เกี่ยวกับวินมอเตอร์ไซค์ตรงไหน
ให้รู้ว่าทุกครั้งที่ฉันซ้อนเธอฉันเหงานะ
ฉันเหงา
ก็นึกว่าจะร้องมอเตอร์ไซค์รับจ้างหรืออะไร
ไม่พูดแล้วครับจะร้องเพลงอะไรครับวันนี้
เจออย่างนี้นะก็เอาเขาบอกว่าเขาบินมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมผมนี่เกี่ยวกับบรรยากาศของโลกเราของประเทศไทยช่วงนี้ร้อนไงก็เลยเอาเพลงอ้าว
โอ้ยอ้าวอ้าวมันเป็นคำอุทานอ้าวมันไม่ใช่อ้าวร้อน จะน่ากลัวขนาดไหนก็ต้องมาดูดาวของเราก่อนกับเพลงอ้าวน้องไต้ฝุ่นครับ
บีบเข้าไป บีบน้ำตาและบีบมือฉันขอร้องให้เห็นใจ เธอขอโทษเรื่องวันนั้นที่เคยทำผิดกับฉัน ให้ยกโทษให้เธอได้ไหม น่าเห็นใจ เธอที่น่าเศร้าเราเรื่องเขาฉันเองก็เห็นใจ แต่ถ้าเธอยังเป็นสุขและถ้าเธอยังมีเขาเธอจะกลับมาหาฉันไหม ก็ตอนนั้นฉันคอยเธออยู่ เธอบอกเธอรู้ตัวดีกำลังทำอะไร เธอต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองไว้แล้วเธอก็เลือกเขาไง ยังจำได้ไหมที่รักอ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นาที่บอกว่าเธอจะเลือกเขาและไม่มีวันกลับมาอ้าวเฮ้ยอย่ากลืนน้ำลายตัวเองดีกว่าอย่ามาเสียเวลาร้องขออะไรเธอไม่มีวันได้คืน อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นาที่บอกว่าเธอจะเลือกเขาและไม่มีวันกลับมาอ้าวเฮ้ยอย่ากลืนน้ำลายตัวเองดีกว่าอย่ามาเสียเวลาร้องขออะไรเธอไม่มีวันอ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นาที่บอกว่าเธอจะเลือกเขาและไม่มีวันกลับมาอ้าวเฮ้ยอย่ากลืนน้ำลายตัวเองดีกว่าอย่ามาเสียเวลาร้องขออะไรเธอไม่มีวันได้คืน ขอบคุณมากฮะพี่ตั๊กโอ้โห
อ้าว
ว้าว
อ๋อขอโทษนะฮะ
เป็นไงครับ
ขอพูดเลยคำเดียวเลยฮะ อ้าวเฮ้ย แม่ ไม่ปิดเนื้อเขาล่ะ
อะ
ไปยืนชี้เนื้อให้เขาทำไมอะแม่
ก็หนูบอกให้แม่ไปชี้ไปตรงนู้นอะไรเงี้ยอ๋อย
บอกให้ปิดเนื้อเขา
อ้าวก็แม่ไม่รู้นึกว่าให้แม่ไปชี้เนื้อให้เขา
โอ๊ย แล้วไม่ลงมาก่อกวนเขาอ่ะพี่เอ
ไม่ว่าง ก่อกวนอะไรแม่ไม่ได้ชื่นชอบเขาเท่าลูกนี่
วันหลังแม่ไม่ต้องชอบได้ไหม
คอมเมนต์เลยดีกว่าครับคอมเมนต์เลยเป็นยังไงครับไต้ฝุ่นของเราวันนี้
เอาจริงๆนะ เราต้องพูดไปตามเนื้อผ้าไม่สนหน้าอินหน้าผมทั้งสิ้น
ครับเนื้อผ้าเขาขาดหน่อยนะครับวันนี้
เมื่อกี้ก็ขาด
เอาพูดความจริงเลย
คือลุงรงอ่ะเขาเพิ่งได้ฟังเพลงนี้เป็นครั้งแรก
ครับ
ส่วนใหญ่เขาก็จะฟังแต่สอนเพชรอะไรของเขานั่นแหละ
เขาพูดอะไรผมบอกว่าแสงสุรีรุ่งโรจน์ไม่ใช่สอนเพชรคุณไปฟังแสงสุรีรุ่งโรจน์ที่ฟังกับก้านแก้วสุพรรณ
โอ้โหเก่า คือจะบอกว่าวันนี้เนี่ยแต่พี่มีความรู้สึกว่าเหมือนเพลงเนี้ย ไต้ฝุ่นอ่ะเพลงนี้อาจจะยังไม่ค่อยแบบว่า ชินปากอาจจะอยู่กับเพลงนี้ได้ไม่นานไม่เหมือนกับไอ้ตัวนู้น
ไอ้ตัวนู้นตัวนู้นร้องบ้างหัวเราะบ้างนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยความเพี้ยนไม่มี
ไม่มีเลย
ไม่มีแต่ไต้ฝุ่นมาเป็นระยะในเพลงนี้
ครับ
พี่ขอโทษนะต้องพูดจริงๆนะ
อุ้ยโอเคครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเนี่ยเราก็ลำบากใจเหมือนกันนี่พูดจริงๆ
แต่ไต้ฝุ่นลีลงลีลาอะไรเขาดีออกมาคือลีลงลีลาแบบโหคือตอนนั้นน่ะแม่ให้ไป80แล้วนะ ลีลงลีลาเขาอะยังไม่ทันได้ร้องนะ
แค่เต้นได้80
80แล้วอะ
สมมติว่าเปิดหัวเพลงเมื่อกี้
จริงๆ
เราจะทำแบบเขาบ้างเราจะเต้นยังไงออกมา เป็นไง เป็นไงเป็นไงเขาก็ทำได้โถ่
ได้เหมือนกัน
ลีลาเขาดีลีลาเขาดี พิพาทเขามีอะไรมั้ง
ก็นี่แหละพี่ที่แบบว่ามันก็มันจะมีแบบเป็นมาเป็นระยะระยะระยะอะไรเงี้ยที่มันแบบไม่แตะไม่แตะ
แต่นุ้ยไม่มีลีลาอะไรร้องแบบนิ่งๆสไตล์เท่ๆไม่เพี้ยนร้องดีด้วยแต่ไม่มีลีลา